สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีครับพ่อผู้นำครับ
อันนี้
อันนี้แม่นิดครับ
จ้า
นี่เด้อค่ะแม่นิดแม่ฮะอีกผู้หนึ่งที่ว่าจะเสริมบอกเนาะค่ะอยู่ทางอันนี้อยุบหมู่บ้านในอุดมเนาะค่ะบ้านจำเจงนะค่ะมื้อนี้พอดีแม่เพื่อนนั่นเก็บผักไว้ให้ค่ะมื้อแม่เอเพิ่นเก็บผักไว้ให้แบบหลายเลยอ่ะพี่น้องสองกระสอบ ก็เลยว่าสิพาพี่น้องเนาะค่ะ มาเบิ่งสูตรคั้นส้มที่ว่าแซ่บที่สุด เป็นต้องแบบลืมบ่ลงนะพี่น้อง ปกติส้มผักกาดหินนี่ฮะหาคนที่ว่าแบบ คั้นส้มน่ะแซ่บๆนี่ยากนะค่ะเพราะว่าเป็นผักที่แบบวาซาบิเนาะแม่นี่เนี่ยคันแม่นเอิ้นกับแบบ
จ้า
ของวาซาบิ
ผักวาซาบิ แต่เฮาน่ะ สามารถค้นพบได้ค่ะ กุกที่เฮ็ดแซ่บแม่นิดเนี่ยค่ะ ล้างผักให้สะอาดก่อนนะค่ะอันดับแรก คือนี่เขาก็มาล้างรอบนึงเลยล่ะตั้งแต่ที่เขาเก็บออกมาจากสวนเนาะค่ะ แล้วก็มาบ่มไว้หน่อยนึง จากผักสดๆที่จริงผักสดๆเลยเฮ็ดได้บ่แม่นิด
ได้
อันนี้กับผักสดๆแต่ว่าเขามาเฮ็ดให้เพิ่นยอบๆลงน่ะเพิ่นเอิ้นอีหยังกันล่ะ
นี่เราเกลือโรยๆแล้วมันยุบลง
อ๋อ นี่พี่น้องเป็นผักกาดหินเนาะค่ะ
สิ
บ้านเขาเสริมเอิ้นผักกาดหินหรือว่าส่วนหลายพี่น้องก็เอิ้นผักกาดสอยอันเดียวกันว่าแม่นิด
เดียวกันเดียว
ผักกาดหินกับผักกาดสอยค่ะอันเดียวกัน นั่นล่ะงามคักงามแน่นี่ล่ะเพิ่นปลูกอีหยังก็งามที่ว่าเสริมบ่ให้ฟังน่ะค่ะทางพี่น่ะ
กินทรายมันนะ
มื้อนี้ก็เลยให้แม่นิดเนี่ยค่ะ มาโชว์สูตรส้มผักเนาะค่ะ ผักอีหยังแน่แม่นิดที่เฮ็ดส้มแบบนี้ หอมบัวคือกันบ่
ต้นหอมก็ได้ต้นหอมก็ได้กระเทียมก็ได้
ต้นหอมน่ะ ต้นหอมแล้วก็ต้นกระ
เรียบร้อยนะครับนี่ ขอให้ไป เครื่องเขามีแต่ผักกาดบ่เถอะ
มื้อนี้มาเล่น บ้านไหนหูดำค่ะมื้อนี้ โอ้แต่ว่าเฮายอบแล้วมันก็สิพอดีหม้อแม่นบ่แม่นิด
พอดีพอดี
นะ ตอนนี้คือสวดซื่อๆ ตอนสอนพี่น้องอ่อนๆเด้อค่ะนี่ ผักน่ะงามคัก
พอดีหมอบ่เถอะ
พอดีแม่นิดว่า
ยากเนี่ย
บัดเฮาคั้นแล้วเพิ่นก็ยอบลงบึดเดียว
ได้พอ10ถุงบ่ติ
โอ้คันแม่นเอาส้มอันนี้ไปขายเด้อเนี่ย
อันนี้นี่
บอกว่าแม่นิดคั้นบ่
เอาเกลือ ผิวไปน้ำ
ผิวเกลือผิวไปพร้อมครับ
ผิวไปพร้อมมันอยากจะยุบไปน้ำ
ผิวคือโรยเนาะค่ะแต่ว่ายังบ่โรยเต็มที่
เลย ยังบ่ใส่เต็มที่เขาก็ผิวไปผิวไปเพราะให้ใบ
ใส่บางๆ
เพราะให้มันยุบ เพราะให้ใบผักมันยุบลงเขาก็คั่นง่าย
คั่นง่าย เบิ่งสูตรไว้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเด้อพี่น้อง เพราะว่าเสริมกับสิมาเรียนสูตรนำเด้เนี่ยค่ะ มาให้เฮ็ดให้เบิ่งแล้วก็สิมาขอสูตร เพราะว่าเทื่อหน้าสาวเสริมก็สิเปิดเบิ่งในคลิปเลย แล้วก็เฮ็ดเป็นเลย
เด้คั่นไปเรื่อยๆนวดครับ
แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับมือเบามือหนักอีกล่ะติ
มื้อหนักเป็นหยังเซาเน่าบ่
อ๋อ เบิ่งเด้อค่ะ
มันจะยุบลงแล้วก็ให้เกลือ
พี่น้องอาจจะเห็นสูตรส้มผักแบบต่างๆนะแต่นี่ส้มผักนี่นะค่ะจะเสริมกล้าการันตีให้ได้เนี่ย
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี ปกติสิบ่ค่อยมักซื้อกินนะค่ะเพราะว่าผักอันเอ้ยส้มผักอันนี้สิบ่ค่อยมักซื้อกิน
นี่มันยุบลงเห็นบ่นี่
นี่ยุบลงเลยดิเห็นไหม
<laughs> ยุบลง
เพราะว่าสิหาร้านที่ว่าแซ่บๆน่ะยาก
ยุบ
ปาดเร็วๆเธอ
<laughs> ปาดบ่ทันแล้วบัดนี้ บีบจังสิบ่แม่นิด
ดีดีเขาก็นวดนวดไปพอ
ให้เพิ่นอ่อนเนาะบ่ได้ให้เพิ่นมุน
ให้มันนุ่มเด็ก บ่ให้มันมุน
ให้มันอ่อนๆบ่
ให้เพิ่นนุ่มๆแต่ว่ารับรองว่าบ่เละนะคะ
นวดไป บ่ให้ใบมันขาดหลาย
แม่น แต่ว่าเฮาเฮ็ดส้มออกมาเนี่ยยังจะเป็นชิ้นส่วนแบบนี้ค่ะแต่ว่าอ่อน
เธอเป็นจะเป็นสมแล้วตัวเนี่ย
เดี๋ยว
อ๋อแม่นิดคั่นบึดเดียวแหละได้กินเลย
นี่ มือไม่นิดไงก่อน
ถ้าเป็นกะหล่ำเนาะ
ถ้ามือเธอแล้ว
<laughs>
ถ้าเป็นกะหล่ำเนาะแม่นิดเนาะ
มันก็ยุบ เป็นกะหล่ำอยู่
คือคั่นเสร็จแล้วกินได้เลย
กินได้เลยแหละส้มกะหล่ำ อันนี้ก็กินได้เลยผู้เพิ่นบ่
อันนี้ก็กินได้ล้มกูบ่มักส้ม
กินได้เลยบ่ไม่นิด
กินได้เลย
กินได้เลยเนี่ยเธอ
กินได้เลย
ผู้ใดมักขมๆหน่อยๆนึง
มักขมๆหินๆ
นี่เดี๋ยว
ผู้เพิ่นมักหินเพิ่นมักอีหลีเด้อค่ะ
จ้า
เหลืออีกหลายอย่างนะคะเนี่ยเฮ็ดแนวกินคือแบบสุดยอด เหลืออีกหลายอย่างที่ว่ายังบ่ได้สูน่ะ ซุมื้อนี้แม่นิดเอาหลานซื่อๆอันซันได้เห็นหน้ากันดูอยู่ค่ะ
นี่
ฝากถึงผู้ใดกันล่ะฝากถึงอันแอมบ่เหรอ
โอ้ยคันเลย
ฝากกดไลค์ให้คุณแม่นะ
มาถึง
ลูกสาวมันเป็น FC ลูกสาวมันไปเฮ็ดงานอยู่อั่นชลบุรีค่ะ เป็น FC ตามเสริม
เอา ขั้นที่ละหมอบอกครับแม่นิด
บ่คันพร้อมกัน
นะ พร้อมกันนะเขาก็คันคนละข้างดิเอาไปข้างนี้เขาก็ใส่ข้างนี้ก็ยุบอีก
ขั้นพร้อมกัน อ๋อ มัน
อันนี้ขั้นตอนนี้ใส่แค่เกลือก่อนเด้อพี่น้อง
ใส่แค่เกลือเพราะมันยุบไป
อย่าให้สาวเสริมตาดติดเนาะ
ปัดเร็วๆไปเถอะ
หาตะเว้าอะไรกับปาดบ่เลี้ยวบัดนี้สาวเสริมก็เลย
ว่าทันแม่นิดแล้ว ตัดอีกไหมเถอะหักมาเบิด บ่ทันแม่นิดนะเถอะ <laughs> ปัดเร็วๆ
ปาดแล้วหมดแล้ว
เหลือส้มผักบุ้งเถอะบัดนี้
ผักนี่ก็ล้างรอบนึงแล้วล่ะค่ะ ตอนที่ว่าเขาเก็บออกมาจากสวนเขาก็มาซ่อมนี่เพิ่นล้างเรียบร้อยแล้วรอบนึงละ นี่ล้างรอบสอง
บัวแล้วเนาะมันยุบไปเลย
จะแซ่บเนาะ
กินได้เลยนี่นะเถอะ
คือสุดยอดมากๆเลยล่ะพี่น้องแม่นิดท่านเนี่ย สมแหละสมอีกดิมันแซ่บอีหลี มันบ่แม่นแค่จะเสริมติดตาและตาตึงเด้อค่ะ คนในคุ้มที่ว่าแม่นิดเนี่ยทุกปีแล้วบ่ได้เอาลานแล้วสิปลูกผักแล้วก็ขั้นส่งไอ้ขั้นส้มเนี่ยไปส่ง
จ้ะ
หรือว่าจะเสริมม้างสิแล้วก็สิเอาให้เนาะค่ะ กะพากันไปกินในคือ ติดใจหมดน่ะ
เว้าไปน้ำตอนนี้ เฮ็ดไปน้ำเว้าไปน้ำ
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
ผักสองกระสอบอันกระสอบสีขาวนี่เด้อค่ะ
น่าใส่ไม่นิดนะเฮ้ยนี่ขั้นหา แล้วห้วยเกลืออีกก็ครับ
เกลืออีกทีมันอยู่เป็น
เดี๋ยวยุบเลยเฮ้ยเรียกเป็นส้มละ
แล้วเบิดเดียว ให้มันมือสะเสริมนี่ก็สิมุนน่ะนี่นะ ว่าเป็นสมแต่เป็นสมมุน แต่ว่าแม่นี่เพิ่นมีวิธีเฮ็ดเนาะค่ะการคั่นเนาะพี่น้องบ่แม่นคั่นแต่ปวดปวดเพิ่งสิเด้อค่ะคั่นนุบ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 ให้เพิ่นยอบลงซื่อๆบ่ได้คั่นจนว่าเป็นแหลก ก็คือคั่นส้มปลาคั่นส้มปลานี่ต้องบีบให้แบบจนได้อีหลี
ต้องถือขั้นนะสมปลาเป็นข้ามือ
แล้วเสริมคั่นจนอันเป็นค้ามือ
สัดส่วนเพิ่นนี่ครับ เขาสิบ่ใส่หยวกกล้วยบ่เถอะ
เจี๊ยบอันนั้นไม่เจี๊ยบเป็นเฮ็ดแบบนี้ได้บ่เนี่ย
ความลงตัวลูก
ความลงเถอะ
ความเออ
บ่อะสงนี่ได้บ่
สองนี่เลยเถอะ
สงนั่นล่ะบอกคนว่าจะเสียอะไร บ่ได้ยินเสียงคนจะเสียอะไร
นี่พี่น้องให้แม่นิดคั่นไปทา สัดส่วนจังไดนะค่ะกาเอาบ่แม่นิด
ซีมเอาบ่ครับ
สีมเอา <laughs> สีมเอาเด้อค่ะ
เอา
แต่ว่าคิดง่ายๆว่าเกลือฮอดกำบ่เนี่ยแม่
กำนึงก็นี่
เกลือประมาณกำนึง
เสียน้ำเนี่ยก็น้ำเกลือบ่เถอะ
น้ำเกลือค่ะบ่ให้เพิ่นดำ
ไม่เป็นไรเกลือกินนึง
บะเขือจากสวนเองนั่นแหละค่ะ บะเขือจากสวนแม่นิด
จังได๋ก็ได้กินข้าวโพดแล้วเถอะ จังได๋ไม่นี่ก็ปลูกข้าวโพด
มีคนลงไหนล่ะไปนี่
มีแล้ว
แล้วมาเฮากับมาเอาบักข้าวโพดไปขายเงินเท่านั้น
แม่นเถอะ
อะไรของเมย์ขาย
นี่ใกล้ละ
ไปกันนะ
อันแก้กันใส่รถมันบ่เนี่ยแม่
อย่าใส่รถบ่เถอะแม่นิด ใส่รถบ่ครับแก
ไปด้วย
ใส่เลยเถอะ
อืม
แซ่บแล้วครับ
สมละเป็นสมแล้ว
แล้วก็ใส่ถุงบ่ครับบัดนี้
ใส่ถุง
ใส่ถุง ใส่หลายบ่ครับแม่นิดมะเขือน่ะ
แบบมันปิ่น
ไม่ใส่ด้วยใส่เอาหลาย
ใส่หลาย
แม่นะบักเขือน่ะแซ่บ ย้ำกินสมผักอันนี้น่ะบักเขือน่ะแซ่บ
ใส่เอาหลายรถนี่เลยใส่ ใส่พอกับ
อันแต่ว่าเฮาซื้อบักเขือน่ะมาใส่ได้อยู่บ่ล่ะ
อันเดียวกันกับเถอะ
เดียวกัน
ใส่มะเขือนี่ครับ แต่แซ่บแล้วครับ
บักเขือหนึ่งน้ำนี่เอา
มะเขือ
โอ้แม่นิดเป็นส้มแล้วเนาะ
สุดมาดิ
เป็นส้มครับ
กินเป็นส้มขนาดเขายังไม่ได้ใส่อันนี้พี่น้องก็เบิ้งตามเอาเด้อค่ะเพราะว่าจะเสริมกับสิบอกอันเนี้ย ที่ว่าเห็นนวดอยู่นี่นะคะเห็นว่าคั้นอยู่นี่น่ะมีแค่เกลือเด้อค่ะ
ไอ้ห้อยเกลือ
เกลืออย่างเดียว
ใส่แต่เกลือก่อนเพราะว่าเดี๋ยวใส่อีหยังเดี๋ยวจะเสริมกับสิบอกพี่น้องไปน้ำ แต่ปริมาณก็กะเอาค่ะเพราะว่าคือว่าสูตรไผสูตรมันจะเสริมกับบ่ได้สั่งให้เบิ่งว่าผักจากกิโลจากกิโลละใส่เกลือเท่าใดจังซี้
เบิ่ง เอา
กะเอาเนาะค่ะอันนี้ให้เบิ่งแบบสังเกตเบิ่งค่ะพอเบิ่ง อันพอแบบว่าเฮารู้แนวทางว่าสิคั้นส้มแบบประมาณใด
ใส่อันลิ้นใส่ข้าว
ต่อไปครับ
ข้าวก้อนนะแม่นิด
ข้าวล้างน้ำ
ข้าวเหนียวเด้อค่ะข้าวเหนียวเฮาหนึ่ง
ข้าวเหนียวล้างน้ำ ล้างน้ำแล้วนี่รินน้ำออก
ข้าวเหนียวหนึ่งเด้อพี่น้องเอามาล้างน้ำ
ใส่
กำหนึ่งซะเนี่ยเนาะแม่นิดเนาะ
กินถามแม่นิดแล้ว
กำหนึ่ง
ให้ลูกคนเบิ่ง
<laughs> กำหนึ่ง
กำหนึ่ง
เห็นหน้ากุ๊กบ่ล่ะเธอ
เห็นอยู่เถอะ
คำนี้
กำหนึ่งครับนี่
กำหนึ่งนะ
กำหนึ่ง
ชูรสใส่
ชูรสใส่
ชูรสใส่ด้วย
ชูรสแม่นิดว่าตัดขมบ่เถอะ
เอาน้ำตาล
ชูรสน้ำตาลเกลือตัดขมเมิดเพราะว่าผักชนิดนี้ค่อนข้างรุนแรง
มันกินแห้งมันกินนั่นมันขม
ใส่หลายแซ่บหลาย
พอเนาะค่ะใส่พอให้เพิ่นตัดขม
น้ำตาลนี่ครับเนี่ย
ชูรสน้ำตาลเนาะค่ะให้เพิ่นตัดขมนี่พี่น้อง
เกลือจะพึ่งสีมันก่อน
น้ำตาลน้อยนึงเนาะแม่นิดเอาอ่องมือมาใส่ก็ได้
จ้ะ พอ
รับรองว่าเป็นส้มม้าสิบ่ออกรสหวานเลยพี่น้องแซ่บ
จะตัดขม
ตัดขมแล้วมันสิแซ่บพอดี ใส่บะเขือต่อกันนะค่ะ
แล้วใส่ที่หลัง
บะเขือนี่เขาใส่ที่หลัง เพราะว่าเขาไม่ต้องไปคั่น
ไม่แท้เผา
เขาไม่ต้องไปคั่น
ก่อนน่ะไม่แท้เผาบักพริกดิบน่ะ
เอาบักพริกดิบใส่อ่อมแบบพะมด
แม่น
อีกสูตรหนึ่งบัดนี้ไม่นิด
อืม
ใส่น้ำกันนี่แหละ
ใส่ใส่น้ำกันนั่นล่ะ
เพิ่งรู้ดินี่ พี่น้องเพิ่งรู้คือกันค่ะมีอีกสูตรหนึ่ง
เอาอัน
เผาบักพริกดิบใส่สั้น
พริกอ่อนใส่เสียบใส่แล้วเขามาลูบใส่แล้วก็
น่ะ สิออก
ผู้ใดมักเผ็ด
ออกเผ็ดแล้วเนาะไม่นิดเนาะ
เพิ่นผู้ใดกินกับยอด
แต่ลองบ่ล่ะมื้อหน้า
มื้อหน้าก่อน
มื้อหน้าลองสูตรนั่น เพราะว่าเว้าเรื่อง
เดียวกันนี่ล่ะ
เว้าเรื่องบักพริกนี่คือเจ้าเสริมมาก
บ่เฮ็ดแบบเดียวกันนี่ล่ะแต่ว่าเฮาจี้พริกแล้วเฮามา
มากหลาย มากที่สุดเลยอันเว้าเรื่องบักพริกเนี่ยค่ะ
แต่แซ่บนะครับพุ่น
บักเขือใส่ที่หลัง
เดี๋ยวใส่ที่หลัง
เอาจริงๆแล้วเนาะตามร้านเขาจะเห็นอันหยวกกล้วยนะพี่น้อง
เดี๋ยวกล้วยก็ใส่ได้
ลูกกล้วย
แต่ว่าสำหรับสูตรแม่นิดบอกว่าถ้าเขาใส่หยวกกล้วยเนี่ยกับบักเขือเนี่ยมันตัดกันก็แซ่บอยู่ดอกแต่ว่าก็
ใส่บักเขือ
บ่คักเนาะแม่นิดนะใครมีหยวกกล้วยก็บ่ต้องใส่บักเขือ
เพราะ หยวกกล้วยบ่ถูกบักเขือ
หยวกกล้วยบ่สู่บักเขือมันบ่
พอหมุดฟันธง
พอหมดฟันธงเพราะว่ากินประจำ
พอหมดซิม
แล้วแต่ผมมา
<laughs> พอหมดกินประจำพอหมดฟันธง
เจ็ดโตเจ็ดบ่
ได้เสริมน้ำมาบักเขือสิซอยหลายๆก่อน
อ๋อแต่แซ่บเลียเถอะน้ำมึนๆเนาะ
เดี๋ยวจะเสริมสิซีมจูเบิงคันแล้วก็แม่นซีมได้โลด โอ้พี่น้องดูค่ะ
มันจะแซ่บครับ
เพื่อนได้ยังไงลูก
เป็นส้มแล้ว
เป็นส้มเลยเด้อดิเด้อ
หอมแล้วเอ้าลืมถามแม่นิดว่ามีกระเทียมนี่เนาะ
บ่ไม่ได้ใส่กระเทียม
ห้ามใส่กระเทียมนะค่ะเพราะเป็นสูตรใส่กระเทียมคือส้มป่าเด้อค่ะ ลืม
ไม่ได้ใส่กระเทียม
บอก
มีแต่ส้มกะหล่ำไม่ใส่กระเทียม
ส้มกะหล่ำค่อยใส่กระเทียม คนหน่อยค่ะออกถ่ายคลิปหน่อยคนหน่อย
มันมีมักเนื้อคนหลาย
แต่สั่งเด้อพี่น้อง ร้านแม่นิด
มันมีมักคนหลาย
มาซีมก่อน
ซีมาแล้ว
ซีมกันมานี่
เรียบร้อยแล้วครับ
แล้วก็ใส่กระเทียม
บะเขือนี่ไม่ได้เกี่ยวเลยนี่บึดเดียว
มาซีมก่อน หยิบเลยเนาะ
คำนี้ไงได้เถอะ
ม่วนกัน
ตบเลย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 
เจอปลาเลยเจอ
บ่จางหรอกว่าเขาเลย
พอดีกันปะ
นัวดีอ่ะ
ลูกศิษย์มัน
แล้วเราก็เอาเกลือ
เกลือใส่เถอะ
มันเป็นส้มผักที่แบบตอนนี้นะคะที่ว่ายังไม่มีรสส้มนะ มันเป็นส้มผักที่นัวแซ่บ
อีสมเปิดไฟบ้านนะ
ใส่มะเขือเลยเถอะ
เกลือเลยเนาะ
นี่
สำหรับคนที่มากินผักเนาะ เดี๋ยวเราเสริมซอยอีกสองหน่วยนี่กันนะคะใส่ความกันเลยนะพี่น้อง
นะครับ
น้ำขายว่าคุ้มค่า
<laughs> ต้มผักค่ะ เอาอีกบ้าแม่นี่ อีกหน่อยนึงนะ
เอาอีก
ต้องแช่น้ำเกลือครับ
ก็คือใส่หลายเสียบหลายคือว่า
นี่แล้วตัดห้อยหน้าครับนี่คือแล้วครับพี่น้องนี่
โอ้เพิ่นอันที่จริงอ่ะเห็นปะเวลาเพิ่นอันนั้นเพิ่นเฮ็ดสมเพิ่นมีสูตรที่ว่าให้มันสมเหลวบ่แม่นี่
แม่น
สองคืนค่อยกินเด้อ
บ่เพิ่นน่ะ
อันบ่หมายถึงว่าเพิ่นเฮ็ดขายนะเพิ่นมีสูตรเอง
นั่นมันใส่เด้ง
นะ
จานสมจาน
อันนี้ของเขาเอาสมตามธรรมชาติไปเลย
ธรรมชาติ
ใส่เขาไม่สมมันเถอะเนาะ
อื่นก็ได้กินได้เลยนี่
อากาศเย็นก็เย็น
กินได้อื่น
ก็สีว่าเขาบ้านยังเขียวๆอยู่กับสมแปลกนี่พี่น้อง
กูเลยแต่มึงทำมีไป
เขียวๆอยู่กับสม
เรียบร้อยครับนี่
งามงามพี่น้องมึงดูค่ะ บ่แม่นแค่งามดอกล่ะแซ่บพร้อม10 บาทได้หลายบ่แม่นนิดแม่นน่ะ
ฮะ
10 บาท
กระบัวละ
เนาะ เอาเขาซื้อสมผักซุมื้อนี้จักบาทเถอะ
10 บาท
10
10 บาทแล้วบ่สมผักน้ำมันห้า
10 บาท5 บาท
มาว่าถุงละหาอยู่
บ่เด้อ10 บาท
ส่วนหลายแม่ซื้อ
10 บาท
อ่ะลองให้แม่นิดเบิ่ง10 บาทสิว่าเบิ่งแบบแม่นิดสิให้หลายหรือบ่ให้หลายเด้อผสมสิมัด แม่นิดตักเลย
บาท
เอากับกำหนึงรถอะไรสิละนะ
กำ กำนึงเลยเอาก็ใส่บักเขือ
แล้วก็ใส่บักเขือ เอาคือบ่เอาจอกมาตักน้
เอาก็ได้
ำใส่น้ำบ่เนี่ย
ใส่
นะ
เอาก็เอาพี่ก็ตัดให้เป็นสีได้
เออ
เอ นะเอเอา
สินะ
บาท
เบิ่งคนมัดได้ปะเนี่ยค่ะ
10 บาท
ถุงให้มันนี่เถอะ
เออ
เอาคือมัดปั๊บคือมัดสั่นแท้เด้อ
10บาท
ฝีมือมาเถอะ
ถุงมือบ่สั่นเนาะ
เออแล้วเสริมคือแบบ หนึ่ง
เคยแต่มัดแกงขี้เหล็กบ่เหอสาวเฉิม
เคยสมัครเก่งกิเล็ก
เคยมัดส้มผักกาด
นี่เด็กเอองามละ
นี่ลงประกาศครับ เรียบร้อยครับ
10 บาท10 บาทจ้า
จ้า
ประเด็นเนาะ
แถมพริกสดน้ำมาเถอะ
แต่ไม่สุดพอ
<laughs> พริกสดบะหมี่นี่แหละเนี่ยเอาปกติเขาเอาใส่พริกสดทั้งไหนเนี่ยป่ะเดี๋ยวนี้
ใช่ได้
ได้
นะ
จ้าฮะ
หนึ่ง
หนึ่ง
50 บาท
เดี๋ยวเอาเขียงวางไว้กัน หนึ่ง 10 บาท
โอ้ได้กินหลายได้10 บาทบ้านเฮาไปที่ตลาดเด้
เนาะ เมน
มันได้ซื้อ
หลายอีดีเนี่ยไม่นี่
กำหนึงหั่นแหละเฮากากำหนึงหั่นแหละเด้
ที่แท้ๆก็คือมันแสบพร้อม
เดี๋ยวเฮากากำ
สมมันอื่นเขาสื่อตลาดกระแสอยู่ดอกค่ะสมแบบผักกาดอันนี้ว่าเพิ่นเฮ็ดน่ะผักกาดหัวใหญ่มันว่าน่ะไม่นิด
แม่น อากาศใหญ่ๆจ้า
ที่ว่าสมผักตามร้านที่เขาซื้อกินนะ
จ้า
อันนี้มันเป็นสมผักกาดหิน
จ้า อากาศธรรมชาติบ้านเฮา
แล้วกับฝีมือธรรมชาติบ้านเขาอีกค่ะ
จ้า
ว้างามนี่
แล้วก็ใส่ถุงไงครับมินี่
เดี๋ยวเขาค่อยกรอกกันอีกค่ะ
ก็ใส่ถุงใหญ่ ใหญ่มาใส่
นี่กรอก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  อุ้ย
เรียบร้อยแล้วหมดเลย
เรียบร้อยแล้วค่ะนี่พี่น้องมึงดูค่ะสมผักตัวเสริมเอ้ยสมผักตัวเสริม
สุพรรณไม่นิด
สมผักแม่นีเทศไทยมื้อนี้นะพาพี่น้องว่าเป็นหยังดอกค่ะอยากให้พี่น้องมาเชื่อผักกาดหินเนี้ยเพิ่นปลูกง่ายเนาะค่ะ
มันหวานง่าย
หวานหวานหวานแล้วเพิ่นก็เกิดตามให้ตามสวนเขาเนี่ยมันปลูกง่ายดีแล้วก็สำหรับพี่น้องที่แบบว่าเพิ่นบ่มักกินแบบว่ามันหินมันหยังไรนำมาคั่นสมได้เลยเด้อค่ะสูตรแม่นิดนี่ล่ะรับรองว่าเฮ็ดจังใดก็ว่าอายนะคะเพราะว่ามันแซ่บอีหลี
เกิดจ้า
มันเป็นสมไหมสิบ่มีความหินความหยังก็สิหายหมดเลยเด้อค่ะก็สิเหลือแค่ความอร่อยบัดนี้พี่น้องกินกับป่นกินกับหยังแก้มกับแก้มก็ได้เด้อเนี่ยค่ะ
ปิ้งปลา แก้มก็ได้แก้ปิ้งปลา
เอาไว้สั้นนี่แหละเนาะเดี๋ยวเธอเนาะ
แม่น
มื้อนี้ก็ถือว่าเอาสมผักนะคะสมผักกาดหินมาฝากกะต้องขอบคุณแม่นิดนำนะคะ
ครับ
ที่มาคั่นสมให้แล้วก็มาให้สูตรพี่น้องน้ำกันค่ะนั่นล่ะกะเสียไว้สั้นนี่แหละเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บ้าวดำสวัสดีครับ
โอ้พายุไปใส่แล้วเนาะจะออกกล้องที่หลัง
ไปแล้ว